โดนกูสี่หนึ่งอ่ะ มีสวิตช์เบสด้วยนะ แต่ไม่รู้เหลามาบอกไม่ค่อยคมเท่าไหร่ เออไม่รู้ไม่รู้ว่าหั่นอะไรแต่ใช่ป่ะพอเสร็จแล้วใช่ป่ะกูก็บอกว่า เฮ้ยเนี่ย ถ้ามึงเก่งจริงอ่ะมึงคงเป็นตัวแทนประเทศแล้วอ่ะแต่มึงอ่อนมันเลยบอก
เอออยู่ข้างบนอยู่หลังคาอยู่หลังคาตัวนึงอยู่หลังคาตัวนึงอยู่หลังคาตัวนึง
ลุงถาม
ลงไปแล้ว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 
ลงไปแล้ว
โดเรมอนโดเรมอนโดเรมอน
โดเรมอน
พี่เฮียเอามันเฮียเอามัน
ตีมันเอ้ย
มันเฮีย
เอ้ย เอ้ย
เอส
มึงจะหนีไหม
กูถามว่ามึงจะหนีไหม ตัวเดียวเหี้ย
หน่วยเหี้ย
บ่นเยอะแหลก
กูไปวิ่งโอ้ยไอ้เหี้ยนี่จะ
กูถาม
ไม่ใช่กู
ว่ามึงจะหนีไหม
ใครป่าวะ
กูยังเหลือหนึ่งอยู่เลย
มันหนีป่ะลงมันหนีป่ะ
ไอ้เหี้ย
ลงมันหนีป่ะพี่
มันไปไหนแล้วอ่ะ มันไปไหนแล้วอ่ะ ไหนวะ ไอ้เหี้ยมันมาสืบเหี้ยอะไรหรือเปล่าเนี่ยไอ้สัตว์ เหี้ยแม่งมาสืบชัวร์ไอ้สัตว์
ประกันไหม
มันน่าจะไม่มีด้วยมั้งพี่เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยมันมาสืบข่าวไอ้สัตว์ มันมาสืบข่าว
สืบข่าวครับ
มันดูงานให้นายมันดูงานให้นายมันไง
ไม่มีอาวุธป่ะมันมีอาวุธป่ะ
ไม่มี
ครับบัตรก็ไม่มี มีแต่ไอติม
ไอไอหนุ่มฝากบอกด้วยนะ ไม่เท่าไหร่
เฮ้ยไอไอไอครับครับหน้ากากดำน้ำไอไอแกไปไปกูนี่ไปกูนี่ไหนไหนตรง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 ไหนไหนลองลองลอง
ไม่เอาลุงเดี๋ยวขอทีเดียวไม่เอา
ไม่มันไม่ได้สมทดลองแล้วไอ้เชี่ยมันต้องลอง
ไม่เอาลุง
ใครรู้ไม่ต้องไป
ไม่ไม่ไม่เอาลุงเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปทีเดียวเลย
งั้นเอาไปโยนตึกไหม
เออไปโยนตึกเล่นป่ะลุงไปไปโยนตึกเล่นเดี๋ยว มาก่อนแต่อ่อนว่ะ
มาร์กหน่อยมาร์กหน่อย
ตึกอยู่ในเมืองลุง มึงเอาโดเรมอนปะ อย่าขอมันได้ขอมันให้
ใช่เหรอเอ้ยขอโดเรมอนได้เปล่า กระดิกดิ มันขอพูดด้วยเอ้ยฮัลโหลไอ้หนุ่มขอโดเรมอนได้เปล่า โอ้ขี้งก
ไม่เมื่อเมื่อตอนเมื่อตอนเมื่อตอนเย็นอ่ะมีคนแบบว่าเขาด่ากูด้วยเขามาสี่คนใช่ปะ
อ่า
มึงอยู่ปะเนี่ย
อยู่ครับอยู่
เอามึงอยู่ด้วยเหรอไอที่โดนกูด่าซุนๆนะ
ไม่โดนไม่อยู่ไม่อยู่
อ๋อเหรอไม่มันมันกูมันบอกว่าแบบกูอ่อนฮะกูเลยบอกว่า แต่กูตอนแรกกูคิดว่าพวกมึงเก่งนะเว้ยแต่แบบ
ไม่รู้ละ
แต่แบบ ไม่ไม่ต้องปิดดิตอนแรกกูคิดว่ามึงเก่งไงกูเลยบอกมันไปสี่ตัวนั้นนะนะมันโดนกูสี่หนึ่งอ่ะ มีสวิตช์เบสด้วยนะ แต่ไม่รู้เหลามาบอกไม่ค่อยคมเท่าไหร่ เออไม่รู้ไม่รู้ว่าหั่นอะไรแต่ใช่ป่ะพอเสร็จแล้วใช่ป่ะกูก็บอกว่า เฮ้ยเนี่ย ถ้ามึงเก่งจริงอ่ะมึงคงเป็นตัวแทนประเทศแล้วอ่ะแต่มึงอ่อนมันเลยบอกว่ามันไม่อยากไป มันพูดอย่างเงี้ยไม่อยากไปกูเลยตะโกนไปบอกมันว่าอะไรรู้ป่ะไอ้เหี้ยที่มึงพูดว่าไม่อยากไปหรือมึงไม่มีปัญญาไปวะแม่งเงียบเลยแม่งเงียบยาวเลย
ตึกไหนวะตึกนี้เหรอ
แล้วกูกูกูเลยบอกมันว่าเฮ้ยมึงถ้าถ้าแบบว่า ถ้าสมมติถ้าสมมติมึงได้ไปมึงก็โดนกูตบอยู่ดีอ่ะแค่นั้นเอง
อย่าวิ่งดิเดี๋ยวมันตก
ไม่ตกลุงวิ่งยังไงก็ไม่ตกยกเว้นลงครับลุง วิ่งขึ้นไม่ตกครับลุงอย่ากระโดดแค่นั้นพอ อย่าชนลุง
เกียร์ชนดิ
ได้เลย
เฮ้ยได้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 
ได้เหรอลุง
ได้ได้ได้มันลงไปได้ได้ได้ยากด้วยอุ้มยากด้วย ไอ้เหี้ยนี้ไม่ตกแน่นอนต้องไปดูผลงานข้างล่างปะ
ใช่ลุงทำไมผมเห็นมันเลยวะ
ไม่เลยไม่เลยไม่เลยกูเห็นกูเห็นลงกูเห็นลง ถ้ามันเอ๋อดีฮาเลยนะเกียร์
โอ้ลุง
พี่มึงเคยเอ๋อปะโดนแบบเนี้ย
อืมไม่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 มันยังไม่ได้ลองครับผมพวกผมลากกันลากสดอะลุง
อ๋อ
พวกผมไม่ไม่คือพวกผมลากกันทีสิบกว่าคนยี่สิบคนอะ มันก็เลยแบบได้เยอะลุงแล้วบวกกับแบบว่ากว่าจะจับได้แต่ละเคสก็ลำบาก
เพราะมันหายากมากนะ
ใช่ครับก็อย่างที่บอกมันไม่มีแบบเพื่อนตามไงลุง มันเป็นแค่ จี พี เอส หมอ
อย่างเรารู้จุดที่แม่งยังหายากเลยนะแบบว่า
ใช่ลุงอันนั้นน่ะมีแค่หมอนะตำรวจต้องหิ้วหมอไปคนหนึ่งด้วย แล้วแบบต้องวอคุยกันก็วุ่นวายอ่ะตำรวจเยอะ ดูไหมลุง ยืนดูผลงานเหรอ ยืนดูหมอ ยืนดูหมอ ลุงก็จอดยืนดูหมอได้นะ
เดี๋ยวว่ามันอยู่ไหนวะนึง
ไม่เห็นอะ ไปไหนแล้วไม่รู้ผมเห็นมันอยู่ข้างล่างอะ
เออว่าคุยมันอยู่ข้างล่างไปไอ้ที่มันอยู่ข้างล่างนะตรงนั้นนะ
ขออีกรอบวะ
สวัสดีครับ เอาขึ้นมาก็ได้ ขึ้นมาก็ได้ ต้องไปตรงไหนเนี่ย มันมันเด้งศพได้ไงประเด็นอ่ะ
ใช่ไงลุงมันมีเด้งลอยฟ้าด้วย
มันจะได้หรือ
มันมีอีกที่หนึ่งเราต้องโดดร่มลงผมเลย พวกผมชอบโดดร่มไปเป็นเป็นโยนอ่ะ ลุงจะเล่นเหรอเนี่ยมันไม่มีอาวุธเลยนะ
เบา เกียร์รถพัง ขับรถหน่อย
เปิดได้ป่าวะกูขอยัดหน่อย
เหมือนลิงอะไอ้เหี้ยเหมือนลิงไอ้สัส
จริงเหรอดิ โดดเข้าไปโดด
ไอ้เกียร์ยัดตรงไหนเนี่ย ไอ้เกียร์โดนตำรวจจับเร็วๆ
ผมไม่ผมไม่ได้ผมไม่ได้ไม่ได้เอาไปส่งโรงพยาบาล
ไปส่งโรงพยาบาล
ดูดิดูดิไม่ได้ห่อศพ
สบายครับตำรวจ
ผมไม่ได้ห่อศพ มันไปส่งโรงพยาบาลเร็วลุง เอ้ยอย่าลืมนะ กูขอแก้ตัวใหม่ได้นะแบบว่า สี่หนึ่งอ่ะกูขอแบบ สี่หนึ่ง ตอนตอนเย็นตอนเย็นตอนเย็น นี่กูให้โอกาสพวกมึงลุกมาสองรอบเลยนะเว้ย มึงยังโดนฝั่งมึงโดน จริงมึงโดนแบบกูสองรอบสองสอง แล้วแล้วลุง คือแบบสองชีวิตอ่ะแบบสองชีวิตเลยอ่ะ กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมึง ไม่รู้ว่ะ คือเวลาเล่นอาวุธเนี่ย ไม่อยากจะสอนนะ แต่อย่างว่าแหละนะคนในนี่ คนไม่เคยเล่น
เออมันสอนไม่ได้หรอก
มันสอนไม่ได้มันอยู่ที่กึ๋นน่ะแต่ไอ้เหี้ยมึงสี่คนมึงไม่มีกึ๋นกันเลยอ่ะ มึงเคยกินไหมกึ๋นน่ะต้มเลือดหมูตอนเช้าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งให้แดกเอาปะ
ไม่กินกันนะครับ
โอ้โห น่ะถึงว่าไม่มีกันไอ้สี่ตัวนั้นหมายถึงไอ้สี่ตัวนั้นนะ
อ๋อ
ให้เผื่อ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 เองไปบอกมันไง เข้าใจอะ
โอเค
เอ้ย หรือว่ามันมันพูดว่าอะไรมันพูดแค่ครับครับครับตอนแรกหูปากโคตรดีตีน้องกูน้องกูหมัดเปล่าเยเคเอาปากฉลามแทงเป็นแทงเป็นกบ กูวิ่งมาหวดแม่งสองทีคนละที เงียบเป็นป่าจาก จริง เฮียตอนรู้ว่าตอนกูหลับพวกมึงไล่จับน้องกูพอกูขยับมึงเสือกไม่เอากูก็งงเหมือนกัน กูยืนคนเดียวมึงสี่คนในรถแม่งยังไม่กล้าลงเลย รู้ของไงเขาเรียกรู้ของ
โคตรแสบไปสัส ไอ้เหี้ยกูสาเซ็ตมาแล้วไอ้สัส
นี่นี่นี่ บอกอะไรให้นะ มึงมึงบอกมันนะว่าแบบเอออย่ามาทำงั้นเลยมันน่าเกลียด หรือว่ามันโดนกูตีตายประมาณเบ็ดเสร็จแล้วใช่ไหมรวมชุบอะประมาณหกศพเจ็ดศพ เออแต่กูยาหมดไงกูยาหมดไงกูเลยแบบเออโดนแทงตายแต่สวิตช์เบสนะโคตรแรงเลย ใช่ไหมแล้วมันมันบัฟกูว่าอะไรรู้ป่ะมันบอกว่าอะไรป่ะ แค่นี้เหรอ
ตามกันตามกัน
มันบอกกูว่าแค่นี้ ไอ้สักกูต้องพูดไอ้เหี้ยมึงล่อไปหกเจ็ดศพบอกแค่นี้ มึงจะเอาแค่ไหนวะ นี่ถ้ามีเกาะนี่กูต่อให้เลยนะเนี่ย จริง แต่แต่แต่มันก็แบบว่ามันดีอยู่นะมันชมกูแล้วบอกเฮ้ยพี่ไม้ไม้พี่แม่ง เก่งเก่งอะไรเงี้ยโนหนึ่งแล้วครับอะไรมันพูดอย่างเงี้ย
ลุง
กูเลยว่าขอบคุณที่ติดตาม
แต่งแต่งได้ไหมลุง
อะไรนะ
แต่งได้หรือเปล่าครับแต่ง
แต่งได้แต่งได้เอาเลยเอาเลยเอาเลยเต็มที่เลย แต่งได้แต่งได้แต่งได้โทนี่
อะไรครับแล้วลุงทำอะไรอยู่ครับ
เล่นลากคนเล่นได้เฉยไม่มีอะไรทำ
แล้วผมไปพักแล้วครับลุง
อะไรนะ
เดี๋ยวไปพักแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวเจอกันโทนี่เดี๋ยวเจอกันโอเค
นี่นี่นี่มันบอกกูไม้โนหนึ่งใช่ไหมกูเลยบอกว่าขอบคุณที่ติดตาม
เวลาแบบใกล้ๆง่วงอะครับ
สภาพกูอะคือคือแบบว่าเซียนสงครามแต่แม่งอะต้องกลับไปเป็นยามมึงรู้ป่ะ ไอ้เหี้ยมาสี่คนกลัวคนเดียวกูก็งงเหมือนกัน กูมีสามขามั้ง
อันนั้นขับพอไม่เป็นไหวอ่ะอยู่เชิงขับพอ
จริง มันกลัวกูแหละกูมีสามขา กูวิ่งไม่ทัน แต่แต่กูไม่ได้บัฟนะกูพูดความจริงแบบกูพูดความจริงทุกอย่าง
เราจะเอาเราจะอุ้มมันตอนไหนก็ได้เนี่ยเนาะ
เออเนี่ยพี่ดำเคยบอกผมไว้นะแบบว่าเจอไอ้พวกเนี้ยมีหมัดให้สองมีของให้สี่ไอสัตว์สี่เอาไม่ลงกูเพิ่มได้ไหมมีของให้สิบ เอ้ยรู้เปล่าไก่อะ
หูดับ
อะไรครับ
มึงเละเหมือนไข่อะแต่มึงอ่อนเหมือนไก่อะเหมือนกันไม่ต่างกันเยอะ
เสียงดีเลย์ว่ะ เสียงดีเลย์ปรับปรับ แป๊บนึงนะกระตุกแป๊บนึงนะเสียงดีเลย์ เดี๋ยวน้ำมันหมดค่อยคืน
จริงแต่
มันไม่มีอะไรฮะอุ้มมันเล่นได้เฉย
ภาพก็ไม่เอานะ คือแบบคนเยอะอ่ะคนเยอะจริงไม่เถียงเลยอ่ะ ถามจริงแก๊งมึงเดินเดินเดินไม่ต้องกรอกใบสมัครเหรอแค่ยื่นยื่นบัตรประชาชนก็เข้าได้แล้วเหรอเยอะชิบหายคัดบ้างมั้ยเนี่ยถามจริง
โอ้ยถอยหน่อยครับ
คัดบ้างไหมถามก่อน ไม่ไม่ได้หมายถึงคัดฝีมือนะคัดสมองอ่ะแบบไม่มีสมองในการเล่นเลยอ่ะแบบเล่นแบบวิ่งโง่ๆมาโดนตีเรื่อยๆ กูก็งงเหมือนกัน ตอนแรกอ่ะกูแบบว้าวมากไอ้เหี้ยเจอแก๊งมึงเฮ้ยแก๊งใหญ่ เออ
ใหญ่ไหม
มันใหญ่แหละแต่ฝีมือมันไก่อะดิไม่ไหวว่ะลุง มันไม่ไหวจริงมันมันตอนแรกเออตกใจแบบเออเฮ้ยแม่งมันแน่สรุปตีเด็กจบ สรุปกูตีเด็ก
ยาหายกูจะหมดแล้วไอ้สัส
หรอลุงผมมีนะ
เอาดิ
อ๋อผมกินไปไปแล้วอ่ะลุง
แค่นี้เอาไปส่งโรงพยาบาล
อ่าลุงอันนี้ไปแทนแล้วกันนะเอาผมให้
แดกไม่ได้
เผื่อลุงชอบเนื้อ เอ ห้า เนื้อดิบใช่ไหมอ่าลุงไปเผาลุงลุงลุงไปเผาเอาลุงไปเผาเอา
เฮ้ยไฟแช็กนี่ดีได้เฮียมันมันมันหลบได้นะมึงรู้ปะเนี่ยโคตรโกงเลยนะ
หลบเลย
ทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดู คือมันเหมือนมันเหมือนปั๊มยา
ใช่เหรอ
เออโคตรโกงกูหามันอยู่กูหายไป
ไม่ผมไปปล้นมันมาปล้นในพวกนี้แหละพวกพวกไก่นี่แหละ อ๋อครับ
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกู